ในฉากต่อมานะครับเราก็จะใช้ไอ้นี่ครับเป็นฉากที่เราจะเล่นกับก้อนลูกบาศก์สแตนเลสมีพื้นผิวที่ใกล้เคียงกับตัวแหวนนะครับมันก็จะยากในส่วนที่มันมีการสะท้อนไปทั่วทุกทิศทางนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะจัดแสงและเราจะควบคุมการสะท้อนบนวัตถุที่เงาเงาเหมือนกระจกแบบนี้เราจัดการยังไง ในฉากนี้นะครับเราจะเอาลูกบาศก์สแตนเลสนะครับมาจัดเรียงบนพื้นฉากสีดำนะครับเพื่อทำให้ภาพมันมี contrast มากขึ้นภาพที่มี contrast สูงหรือภาพโทน dark จะทำให้งานการถ่ายภาพเครื่องประดับเนี่ยมันดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้นใส่ถุงมือทุกครั้งนะครับเพราะว่ามันจะเกิดรอยนิ้วมือได้ง่ายมาก ในฉากนี้เราก็ยังคงใช้ไฟสามดวงเหมือนเดิมนะครับไฟตัวแรกเป็นไฟ main ก็จะอยู่เป็น top บนไฟดวงที่สองเป็น fill light ก็จะวางไว้ด้านข้างเหมือนในฉากที่แล้วในการจัดตำแหน่งลูกบาศก์สแตนเลสหรือในตัวแหวนนะครับถ้าเราไม่ได้ใส่ถุงมือนะครับเราต้องใช้ forceps ก็อย่าเอามือเนี่ยไปจับเลยนะใช้ forceps คีบแล้วก็จัดตำแหน่งเอาจนกว่าเราจะได้เพื่อไม่ให้เกิดรอยนิ้วมือจะได้ไม่ต้องไปนั่ง retouch ทีหลังให้เสียเวลาแผ่นอะคริลิกที่เราติดกระดาษไขครอบด้านบนนะครับเพื่อให้มันจัดการเงาสะท้อนบนตัวลูกบาศก์ควรจะมีขนาดใหญ่ครอบคลุมบริเวณเงาสะท้อนทั้งหมดบนตัวลูกบาศก์แล้วเราก็ใช้แผ่นฟิวเจอร์บอร์ดนะครับเข้าคัดแสงทางด้านข้างไม่จำเป็นที่จะต้องเคลียร์เงาดำบนตัวลูกบาศก์ให้ครบนะครับเพราะเงาดำเนี่ยคือตัวที่สร้างมิติบนตัววัตถุจะต้องมีทั้ง highlight midtone และก็ shadow มันจะทำให้ภาพสองมิติดูเป็นภาพสามมิติทันที ให้สังเกตดูนะครับว่าในกล้องมือถือของผมโฟกัสเนี่ยมันเป็นโฟกัสแบบต่อเนื่องสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือพอเวลามีวัตถุวิ่งเข้าไปในภายในเฟรมภาพเนี่ยโฟกัสก็จะวิ่งไปทั่วเลยนะครับมันจะไม่ได้โฟกัสอยู่ที่จุดที่เราต้องการก็คือหน้าแหวนของเราภาพที่ได้ก็จะไม่ได้ชัดเต็มที่ดังนั้นเราจะต้องเปลี่ยนโหมดโฟกัสเป็นโหมด manual แล้วเราก็เลื่อนโฟกัสให้มันเข้าจุดที่ชัดที่สุดบนหน้าแหวนที่เราต้องการแล้วก็ล็อกไว้ตรงนั้นทุกภาพก็จะคมชัดที่หน้าแหวนเท่ากันนะครับไม่ว่าจะมีวัตถุอะไรวิ่งผ่านไม่ควรใช้โฟกัสแบบต่อเนื่องหรือที่มันเขียนว่า เอ เอฟ ซี เด็ดขาดนะครับข้อนี้ต้องระวัง พอเราถ่ายเสร็จเราก็ซูมดูภาพนะครับว่าจุดชัดมันชัดที่หน้าแหวนเราจริงไหมเมื่อเราล็อกโฟกัสทีนี้เราก็ถ่ายไปเรื่อยๆได้เลยครับผมเชื่อได้เลยนะครับว่าถ้าที่เซตฉากมาเนี่ยไม่มีใครได้สังเกตจุดจุดหนึ่งบนตัวแหวน นั่นก็คือจุดนี้เงาสะท้อนบนตัวแหวนจุดนี้มันคืออะไร มันคือตัวไฟที่ตั้งอยู่ข้างหลังฉาก อย่าลืมนะครับว่าแหวนเนี่ยมันมีความเงาที่มันเหมือนกระจกอยู่สุดฉากเลยเนี่ยยังสะท้อนเข้ามาในตัวแหวนได้นะครับ อะไรที่อยู่ด้านหลังฉากให้เคลียร์ออกให้หมดภาพที่ได้ ก็จะเคลียร์ไม่มีเงาสะท้อนอะไรเข้ามาแทรกเลย ทีนี้ก็ใส่ feeling ของแสงสีฟ้าเข้าไปนะครับ เพื่อทำให้มันดูรู้สึกเป็นโทนเย็นๆ ทีนี้ครับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับก็คือเงาสะท้อนจากไฟด้านหลังนั่นเองนะครับที่มันค่อนข้างจะมีความเข้มสูงแล้วมันสะท้อนขึ้นมาทั้งตัวแหวนแล้วก็ตัวลูกบาศก์โดยเฉพาะลูกบาศก์ที่อยู่ข้างหลังสุดนะครับมันจะเป็น texture ของตัวหน้าไฟโผล่ขึ้นมาเลย เราจะต้องใช้วิธีการจัดการแบบนี้ครับคือเอากระดาษขาวหรือว่าแผ่นฟิวเจอร์บอร์ดสีขาวเนี่ยมาปิดปิดสูงปิดต่ำแค่ไหนให้เราสังเกตจากในมุมกล้องของเรานะครับว่ามันต่ำแล้วมันทำให้เงาสะท้อนตรงจุดที่เราไม่ต้องการหายไปหรือยังเพียงเท่านี้เราก็จัดการแสงสะท้อนที่ไม่พึงประสงค์ของเราได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว มันยังช่วยเพิ่มความสว่างบนตัววัตถุในฉากด้วย และอย่าใช้กระดาษสีดำหรือสีเข้มเป็นอันขาด ถ้าคุณใช้กระดาษดำไปแปะแทนกระดาษขาวนะครับ เงาสะท้อนบนตัววัตถุในภาพนี้มันก็จะเป็นเงาสีดำ ทีนี้อีกจุดหนึ่งที่ให้สังเกตนะครับสำหรับคนที่ใช้กล้องโทรศัพท์มือถือนะครับ ถ้าคุณดันมาที่โหมด Pro แล้วนะครับ คุณจะต้องตั้งค่านะครับ เพราะว่าถ้าคุณเปิดโหมด Pro มาปั๊บทุกอย่างมันเป็น auto ไว้หมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ไอ เอส โอ ไม่ว่าจะเป็น speed นะครับ มันจะวิ่งไปวิ่งมาวิ่งไปวิ่งมาอยู่ตลอดเวลา เราจะต้องปรับตั้งค่าในการถ่ายทั้งหมดนะครับ มันถึงจะเป็นการถ่ายแบบ manual แล้วแสงมันจะไม่ดิ้นไปดิ้นมา ลองเปลี่ยนตำแหน่งไฟไปเรื่อยๆนะครับ การเปลี่ยนตำแหน่งไฟเนี่ยมันจะทำให้อารมณ์ในภาพเนี่ยเปลี่ยนไปด้วย แล้วก็มิติของภาพก็จะเปลี่ยนตามไปด้วยนะครับ เพื่อให้ได้อารมณ์ของภาพที่หลากหลาย และอย่าลืมถ่ายเป็นวิดีโอมาด้วยนะครับ เพื่อเก็บไว้ใช้งานในจังหวะอย่างในภาพนี้นะครับ ก็จะควันที่วิ่งไปวิ่งมา มันก็จะได้ฟีลลิ่งอีกแบบหนึ่ง ทีนี้มาดูภาพที่ได้จากกล้องถ่ายภาพกันบ้างนะครับ ให้สังเกตดูที่เนื้อภาพได้เลยนะครับ ว่าเนื้อภาพของตัวกล้องเนี่ยจะเนียนกว่า จะไม่มีเกรนภาพเกิดขึ้น มีความคมชัดสูง ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ การถ่ายภาพวัตถุที่มีผิวมันวาวเหมือนกระจกมันจัดการง่ายนิดเดียวเพียงแค่เราเข้าใจนะครับ ว่าเราจะจัดการการสะท้อนมันยังไงใช้อุปกรณ์ใช้วัสดุอะไรนะครับ ในการจัดการเท่านี้นะครับก็จะทำให้เราถ่ายภาพได้อย่างง่ายดายเพียงแค่เราเข้าใจมันเท่านั้นเอง